ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ Line ID สยาม FC 555 @801AXIIR ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาประกาศนะครับรับซื้อเหรียญ10 บาท ดีครับซึ่งเป็นปีพศ นะครับที่ถือว่าผลิตค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครพบเจอเนี่ยนะครับดูก่อนใช้นะครับผมให้ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ 1,500 บาทครับท่านฟังไม่ผิดหรอกครับผมให้ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับต้องไล่เรียงแบบนี้นะครับในเรื่องของเหรียญ10 บาทนี้นะครับซึ่งเป็นพระเศียรเล็กนี่ก็มีกันออกมาหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับมีทั้งผลิตน้อยผลิตมากน้อยสุดนั้นคือปี 33 รองลงมาคือปี 31 แล้วก็รองลงมาอีกก็เป็นปี 2541 ครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับอีกปีหนึ่งนะครับซึ่งผลิตกันนะครับสูงถึงหลักล้านเลยทีเดียวแต่จะมีบางจุดนั้นทำให้เหรียญ10 บาทที่คุณต้องรู้จักนะครับแล้วก็ต้องดูให้ดีนะครับอย่านำไปใช้หรือทำหายเพราะผมให้ราคา 1,500 ครับแต่วันนี้ครับผมไม่ได้มาเหรียญเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ ใครที่ต้องการคำตอบนะครับเกี่ยวกับเหรียญสตางค์รูเนื่องจากว่าเหรียญสตางค์รูนี้นะครับมีเพื่อนๆเนี่ยนะครับได้ส่งเข้ามานั้นจำนวนมากครับต้องบอกไว้ว่าจำนวนมากนะครับเนื่องจากว่ามีผลิตออกมาหลายพศ บางพศนั้นนะครับหลักร้อยล้านพันล้านก็มีแต่ทุกคนนะครับต้องรู้จักว่าเหรียญ1สตางค์รูนั้นพศอะไรกันแน่ที่มีราคาแพงกว่าปกติครับ เพราะฉะนั้นครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับผมรับซื้อแพงกว่าทุกๆพศ ยกเว้นปีนะครับรศ132ถ้าเป็นรศ132นะครับสตางค์รูจะเป็น5สตางค์10สตางค์หรือว่านะครับ1สตางค์ก็มีราคาหลักหมื่นแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเฉพาะ1สตางค์ทองแดงเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นนิกเกิล5สตางค์10สตางค์นั้นไม่ได้ราคาแพงผมประเมินราคาอยู่ที่เหรียญละ5บาทเท่านั้นเองแต่เหรียญนี้ทำไมถึงรับซื้อแพงกว่าปกติทุกคนสังเกตดูให้ดีนะครับใครมีสตางค์รูนะครับพลิกหลังกลับมาแล้วให้สังเกตตรงนี้เลย นะครับตรงที่เป็นพศนี่นะครับพศ 2464 จำตรงนี้ไว้นะครับขอเป็น1สตางค์ทองแดงเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าสตางค์ทองแดงรุ่นนี้นะครับไม่มีรูก็จะมีราคาสูงอีกเหมือนกันเพราะบางเหรียญนั้นไม่มีรูนะครับที่เป็นสตางค์ทองแดงนะครับไม่ใช่ดีบุกหรือว่านิกเกิลนะครับในส่วนของ5สตางค์10สตางค์เช่นกันนะครับถ้าเป็นในรุ่นนี้นะครับรุ่นเดียวกันเนี่ยนะฮะที่เป็นพระแสงจักรอยู่ด้านหลังเนี่ยถ้าไม่มีรูมีราคาสูงนะครับแล้วก็ในส่วนของทองแดง1สตางค์เนี่ยให้ทุกคนเพ่งเล็งไปที่พศ 2464 นะครับจะมีราคาสูงกว่านะครับในทุกๆพศยกเว้นรศ132 นั่นคือแพงที่สุดในบรรดาของเหรียญสตางค์รูนะครับก็ลองหากันดูนะครับเพื่อนๆนะครับบอกว่าคงจะได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับนะครับคำตอบเกี่ยวกับสตางค์รูนะครับมาต่อที่เหรียญนี้สักนิดหนึ่งนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่คน หลายคนเนี่ยนะครับต้องบอกว่า FC เราเนี่ย ก็อยากจะทราบกันนะครับมีการพิมพ์ถามข้อความนั้นมามากมาย เกี่ยวกับเหรียญที่เป็นเหรียญ20 บาทนะครับว่าซื้อวาระไหนแน่นอนครับในส่วนของขีดไขว้ผมก็ซื้ออยู่แล้วแหละนะครับที่เป็นเลขอาราบิกแล้วก็ เลขไทยนะครับในเหรียญที่อยู่ด้านหลังที่เป็นเลข20เนี่ยนะครับแบบนั้นผมซื้ออยู่แล้วอีกหนึ่งนะครับเหรียญที่ผมจะแนะนำถ้าเกิดว่าท่านมีเหรียญนี้ผมก็รับซื้อในราคาที่สูงนะครับผมซื้อแค่2วาระเท่านั้นนะครับคือขีดไขว้ด้านหลังแล้วก็เหรียญนี้เท่านั้นที่เป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่5ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นรัชกาลที่9นะครับนี่ฮะจะมีกำกับบอกคือรัชกาลที่5ด้านบนด้านล่างก็จะเขียนรัชกาลที่9รุ่นนี้ผมซื้ออยู่นะครับเนี่ยฮะถ้าพลิกหลังกลับมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย นะครับเป็น100ปีหอสมุดแห่งชาตินะครับ12 ตุลาคม 2548 ถึง 2500ขอไปครับ 2448 ถึง 2548 แบบนี้นะครับเป็นหอสมุดนะครับเนี่ยฮะแบบนี้ซื้อนะครับถ้าเป็น100ปีหอสมุดแห่งชาติแบบนี้ผมซื้อให้อยู่ก็ส่งมาประเมินได้นะครับมีมากรวยมากนะครับรุ่นนี้นะครับอย่างนี้ก็เหรียญหนึ่งประมาณ300 บาทนะครับต่อเหรียญนะครับก็ส่งมาประเมินได้เลยนะครับในส่วนของเหรียญที่นะครับเราพูดคุยกันนะครับเอาละนะครับทุกคนครับเหรียญ10 บาทนะครับที่เป็นกระแสแรงที่สุดก็คือตอนนี้ปี 41 มาแรงมากนะฮะปี 41 ใครมีปี 41 เนี่ยผมซื้อทุกเหรียญนะครับนะฮะให้ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเหรียญของคุณจะมีความสวยงามแค่ไหนเหรียญที่มีความสวยงามก็คือเหรียญที่มีเปล่งรัศมีอยู่ในเหรียญนะครับเป็นเปล่งรัศมีอยู่ในเหรียญแล้วออกแดงๆเนี่ยนะครับถึงจะมีราคาสูงเพราะหลายคนผมเชื่อว่านะครับที่ส่งมาก็รีบเร่งในการนะครับดูคลิปนิดหนึ่งนะครับก็เลยทำให้ข้ามช็อตที่อาจารย์บรรยายให้ฟังว่าแบบไหนแพงไม่แพงนั่นเองนะครับจึงทำให้ทุกคนนั้นเข้าใจว่าทุกๆเหรียญที่เป็นปี 41 นั้นจะขายได้ในราคาที่สูงไม่ใช่นะครับผมใช้หลักสากลนะครับหลักที่ถูกต้องเลยนะครับของนักสะสมที่มีการเล่นหากันจริงก็คือความสวยงามของเหรียญความแปลกของเหรียญนั้นจะบ่งบอกถึงราคาครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทที่ผมจะพูดถึงนะครับถ้าเกิดว่าใครเจอผมให้ 1,500 นะครับเหรียญ10 บาทปีที่นะครับผมจะพูดถึงก็คือปี 2534 ปี 2534 นะครับมีนะครับขบวนการผลิตหรือว่าข้อมูลการผลิตนั้นอยู่ที่ 1,380,650 เหรียญทำไมปี 34 มีราคาสูง ทุกคนครับสังเกตภาพนี้ให้ดีครับนี่ฮะ นี่คือเหรียญที่ผมประเมินไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เหรียญยังส่งมาไม่ถึงผมประกาศเพิ่มเลยก็แล้วกันใครพบเจอปี 34 มีรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ 1,500 บาท Siam Channel ซื้อให้ครับให้ทุกคนสังเกตที่เหรียญนี้นะฮะเหรียญนี้จะมีเนื้อนิกเกิลกับเนื้อทองเหลืองนี่วิ่งเข้าไปในสัดส่วนของ ตำแหน่งที่ควรที่จะอยู่แต่ว่านะครับมีการผิดรูปผิดตำแหน่งแบบนี้ครับ 1,500 บาทสำหรับเหรียญนี้นะครับพ.ศ. 2534 ใครมีติดต่อมาได้เลยครับนี่คือช่องทางติดต่อนะครับโชว์บนหน้าจอนะครับแอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบข้อมูลนี้คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากนะครับกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปวิดีโอเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สมัครสมาชิกได้หน้าช่องนะครับกดคำว่าสมัครและกรอกรายละเอียด2ขั้นตอนง่ายๆท่านก็กลายเป็นสมาชิกของเราแล้วครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ